สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Khanittha Garden นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการเพาะเมล็ดสาลี่นะคะ จากผลสดนะคะ ลูกสาลี่ก็จะออกเหลืองๆสวยๆอย่างนี้นะคะ ส่วนนี้คือเมล็ดที่เราได้ จากผลก่อนนี้นะคะ ที่เราได้ทำการรับประทานไปนะ2ลูกด้วยกัน ก็ได้มาหลายเมล็ดเลยค่ะ นี่ที่แช่น้ำไว้นี่คือรอที่จะทำการเพาะนะคะ ส่วนเมล็ดไหนที่ลอยอยู่น่ะจะไม่เอามาเพาะนะ เราจะเอาทิ้งไป ค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเหมือนเดิมเลย ให้เรานำภาชนะนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ แต่ขอให้มีฝาปิดนะ อย่างนี้ ใส่กระดาษทิชชู่ลงไปค่ะ แล้วก็พรมด้วยน้ำนะ ใช้แท็กซี่พรมเลยค่ะ เสียงดีนะคะ นก ได้ยินเสียงนกไหมคะ เสียงจะดีมาก ค่ะ พอเราพรมน้ำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเมล็ดลงมาไว้ในนี้เลย เราเอาเมล็ดนะคะ นี่เทน้ำบอกแล้วนะ อันนี้คือเมล็ดที่จมน้ำทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อีกนิดหน่อย อย่าลืมกระจายเมล็ดด้วยนะคะ กระจายให้ห่างๆกันนะ รากเขาจะได้ไม่พันกันนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระดาษลงไปเหมือนเดิมค่ะ ปิดทับ ด้านบนนะคะ อันนี้ ปิดทับซี่เลยค่ะ ชุ่มๆนะคะ แต่ไม่แฉะนะ ไม่แฉะแบบน้ำขังอะไรเงี้ยไม่เอานะ ประมาณนี้ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ได้แล้วนะคะนี่ นะคะ เขียนกระดาษแปะวันที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้เย็นนะคะ 1 เดือนนะ เหมือนแอปเปิลนะคะ แล้วเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่ารากเขาออกหรือยังนะ ค่ะ เรากลับมาดูสาลี่กันนะคะ ผ่านไป 24 วันนะคะ ที่เรานำเข้าตู้เย็นนะคะ แช่ไว้นะคะ กะว่า 1 เดือนนะ วันที่ 1 เดือน 9 วันนี้วันที่ 24 แล้วนะคะ ปรากฏว่าไปแอบมองเขาในตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมานะคะ บางเมล็ดนะคะ สูงมากเลย เดี๋ยวเราจะนำ เมล็ดนะคะ ที่โตแล้วเนี่ย ที่ออกเป็นต้นอ่อนแล้วเนี่ย นำมาลงดินกันนะคะ เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยนะ โอ้โห ขึ้นกี่ต้นเอ่ย ในนี้มี2นะคะ แล้วก็ในนี้ก็มีอีก2นะคะ เดี๋ยวเราจะนำต้นที่เกิดแล้วนะ มาลงกระถางก่อนนะคะ กระถางของเรานะคะ ก็เตรียมเอาไว้แล้วค่ะ 4 กระถางพอดีเลยนะคะ เราก็ลงต้นละ1ไปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเมล็ดไหนเพิ่มขึ้นมาเราค่อยนำเขามาใส่รวมกันนะคะ นี่เราเอาแยกเป็นต้นละ กระถางละ1ต้นก่อนเลยนะคะ จะดึงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยรากน่าจะยาวแล้วนะคะ ส่วนดินนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ชั้นบนเราจะเป็นดินเพาะนะคะ เพื่อที่เขาจะมี ความละเอียดหน่อยนะคะ เพื่อที่รากเขาจะได้ชอนชัยไปได้ทั่วนะคะ แล้วก็ไปได้เร็ว ส่วนชั้นล่างเราก็ประมาณเกือบครึ่งกระถางนะคะ เราก็จะใช้เป็นดินปลูกนะคะ เอาไว้ support เขาเพราะว่าจะมีสารอาหารมากกว่านะคะ ทีนี้นะคะเราจะนำ เมล็ดน้อยๆนี้นะคะ ลงก่อนนะคะ เพราะว่าหยิบง่ายกว่า เมล็ดเขาจะใหญ่กว่าแอปเปิลนะคะ ของสาลี่นี่ สองต้นนี้ก่อน ลงก่อนเลย ลงก่อนเลยค่ะ รากเขาจะค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็จะแข็งแรงมาก ค่ะ แล้วก็ใช้ฟ็อกซี่นะคะ ฉีดน้ำพรมไปเลยค่ะ ทีนี้ก็มาดู2ต้นนี้นะคะ รากยาวมาก จะหยิบยากนิดนึงค่ะ ได้แล้วนะคะ2ต้นนะคะ นี่รากจะยาวมากเลย มีเศษกระดาษติดมาด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะ น้ำตามเลยค่ะ ตั้งไว้ในที่แดดรำไรนะคะ อย่าออกแดดนะคะ ยังเล็กอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็หมั่นรดน้ำเช้าเย็นเป็นประจำค่ะ ค่ะ ส่วนเมล็ดที่ยังไม่ออกรากนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกลับไปแช่ไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ เก็บไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้ากระดาษมีความแห้งแล้วนะคะ ให้พรมน้ำไปนะคะ ตอนนี้ยังชื้นอยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องพรมค่ะ โอเค แค่นำไปเข้าตู้เย็นต่อนะคะ ค่ะ สำหรับการปลูกต้นสาลี่นะคะ ด้วยเมล็ดจากผลสดนะคะ ก็เป็นอันว่างอกเป็นต้นให้นะคะ แต่ว่าไม่ครบทุกต้นนะคะ เราก็จะมารอดูกันต่อไปนะคะ แต่ว่าที่ขึ้นแน่ๆก็คือ4ต้นนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมารอดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าเขาจะโตได้แค่ไหนนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Khanittha Channel ด้วยนะคะ มีทั้ง Khanittha Garden นะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ผลไม้นะคะ ง่ายๆอย่างนี้นะคะ และข้าวครัว Khanittha นะคะ ที่ทำกับข้าวแบบง่ายๆนะคะ บ้านๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ